ฝ่านะครับแปลเป็นภาษาไทยก็คือทะลวงสุดสองขั้วนั่นเองนะครับผม อ่านะครับท่าเตรียมของเรานี้เราจะแยกขาเท่าช่วงไหล่นะครับข้อเข่าเราเนี่ยฮะจะหย่อนเล็กน้อยนะครับ อ่าหย่อนหย่อนนิดเดียวนะครับบางคนบอกให้หย่อนเขาหย่อนไปอย่างนี้เลยก็ไม่ไม่ถูกหย่อนอย่างนี้จะเมื่อยนะฮะหมดหย่อนนิดเดียวให้รู้ว่าข้อเข่าเราเนี่ยเปิดนะฮะนะครับผม อ่าส่วนปลายลิ้นของเราเนี่ยแตะเพดานปากไว้ตลอดนะครับเพราะว่าเวลาฝึกเนี่ยชีพจรทั่วร่างกายของเราจะเชื่อมต่อถึงกันนะครับจำเป็นต้องมีสะพานเชื่อมนะครับผมนะฮะอ่าส่วน มือของเราเนี่ยนะฮะ ผู้ชายจะมือซ้ายอยู่ด้านบนนะครับร่องนิ้วทั้งสี่แนบชิดกันนะครับผมนิ้วหัวแม่มือชนกันเบาๆผู้ชายซ้ายผู้หญิงขวานะครับด้านบนนะครับผม รักแร้จะเปิดนะครับรักแร้จะไม่หนีบนะครับ โอเคนะครับ พนมมือนะฮะ เวลาพนมมือแนวแขนราบเป็นเส้นตรงนะครับผู้ชายจะมือซ้ายขึ้นไปก่อนผู้หญิงมือขวาขึ้นไปก่อนนะครับผม ผู้ชายมือซ้ายขึ้นไปนะครับ มือขวาลงล่างนะครับ มือขวาจะอยู่ตรงหน้าขานะครับส่วนมือบนเนี่ยฝ่ามือของเราจะหันเข้าหาตัวนะฮะ ที่ทำผิดบ่อยๆคือจะเขาจะชอบ หงายหงายฝ่ามือมาข้างหน้าอย่างนี้คือผิดนะครับฝ่ามือต้องหันเข้าหาตัวนะครับ เวลา